เออเราอะเครียด
สวัสดีครับทุกคน
เออ แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่าไม่เป็นหนี้อ่ะมันก็มีวันหมดแต่ถ้าอยู่แล้วไม่มีความสุขอ่ะเขาก็ไม่อยู่ดีกว่าคุณเขาพูดอย่างนี้ผมก็แบบเออกูก็สบายใจมาหน่อยแต่ถามว่าเครียดมันก็เครียดแหละ
อยู่กับช่อง All New Help นะครับ ซึ่งวันนี้ ผม จะไปรับน้อง
เราก็ไม่อยากให้เขาเป็นอะไรอย่างนี้เข้าใจ
เออ
หอมออา
เป็นหนี้ไม่มีวันหมดเขาไม่ worry อยู่แล้วเขาแกจะชอบพูดแต่คำนี้ว่าเป็นหนี้ก็มีวันหมดไม่ worry อยู่แล้ว
อะไร น้องหมานะครับ ตัวเล็กนะครับพ่อเขาเลี้ยง
อยู่ที่เนี่ยคือมีความสุขก็อยู่กับคุณดีกว่า
ไม่ไหวนะครับ
อยู่โดยการที่แบบอยู่แล้วไม่มีความสุขไม่มีอะไรเลย
เขาก็เลยจะให้ผมมา
ก็ไม่อยากอยู่อย่างเงี้ย อ่า
ที่ผมทำคลิปไม่ดีใส่ทุกคนขออภัยด้วยนะครับ
เส้นนี้รถน่าจะเยอะเพราะว่า
ว้าย
เพราะว่าอะไร
ไอ้นั่นมันเปิด
โรงเรียนใคร
เอ็มอะไรนั่นเหรอ
แปลกไปบ้าง
เออเออมันเปิด
คอมเมนต์มาด้วย
ทำไมต้องมาให้ดูด้วยอ่ะภูวิน
เดี๋ยว ไปตอนอยู่กับน้องหมากัน นะ ไปละ
ออกพอดีเข้าได้เหรอ
เดี๋ยวไปต่อ EP 2ก็ได้ไปแล้ว ขออภัยด้วยครับที่ทำตัวไม่ดีใส่ทุกๆคนนะครับขออภัยด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บายครับ